คนทำเกษตรอินทรีย์น่าจะเคยเจอปัญหานี้กันบ่อยๆ นะครับ เวลาจะเลือกใช้จุลินทรีย์เนี่ย ระหว่างจุลินทรีย์จาวปลวกตัวเก๋าจากธรรมชาติ กับ EM หรือ Effective Microorganisms ที่เป็นสูตรสำเร็จจากห้องแลบ เอ๊ะ จะเอาตัวไหนดี วันนี้เราจะมาฟันธงกันให้ชัดๆ ไปเลยครับว่าใครเหมาะกับงานไหนกันแน่ เอ๊ะจุลินทรีย์ดีๆ เนี่ยมันก็เหมือนๆกันหมดหรือเปล่า ใช้แทนกันได้ไหม บอกเลยตรงนี้ว่าไม่ใช่เลยครับ ความเชื่อนี้แหละที่ทำเอาหลายคนพลาดมานักต่อนนักแล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันว่าทำไมมันถึงต่างกัน และมันสำคัญกับผลผลิตของเรายังไง มาครับ มาทำความรู้จักผู้ท้าชิงของเรากันหน่อย ฝั่งซ้ายนี่เลย จุลินทรีย์จาวปลวก ตัวเก๋าจากธรรมชาติแท้ๆ ส่วนฝั่งขวาคือ EM จุลินทรีย์สูตรพิเศษที่พัฒนาในห้องแลบ บอกเลยว่าสไตล์การทำงานนี่คนละเรื่องกันเลยครับ เอาละครับ เรามาดูตารางเปรียบเทียบกันแบบชัดๆ เลยดีกว่า เห็นไหมครับว่ามันต่างกันตั้งแต่ต้นทางเลย จาวปลวกเนี่ยมาจากธรรมชาติ 100%ส่วน EM คือการคัดสายพันธุ์ในห้องแลบ แล้วดูจุลินทรีย์ตัวหลักสิครับ คนละกลุ่มกันเลย จาวปลวกมีทีเด็ดคือเชื้อราไมโครไรซาเป็นคู่หูของรากพืชเลยนะ ส่วน EM จะเป็นพวกแบคทีเรียสังเคราะห์แสงกับแลคโตบาซิลัส แต่จุดที่สำคัญที่สุดขีดเส้นใต้ไว้เลย คือเรื่องอาหารครับ จาวปลวกกินแป้ง แต่ EM กินน้ำตาล เรื่องนี้สำคัญมากๆ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าทำไม มาถึงยกแรกกันแล้วครับ และบอกเลยว่ายกนี้สำคัญมาก เพราะมันคือจุดที่คนพลาดกันเยอะที่สุดเลย นั่นก็คือเรื่องอาหารของจุลินทรีย์ครับ ให้ผิดนี่คือจบเลยนะ ตายยกรังกันเลยทีเดียว จำง่ายๆแบบนี้เลยครับ จาวปลวก คือทีมแป้ง ชอบข้าวสุก ชอบรำ แต่เกลียดเกลียดของหวานๆ ห้ามเด็ดขาดเลยนะครับ ที่จะเอากากน้ำตาลไปให้เขาไม่ได้เลย ส่วน EM เนี่ยตรงข้ามเลย เป็นทีมน้ำตาลครับ เขาต้องการน้ำตาลเป็นพลังงานหลักเลย ต้องใช้กากน้ำตาลเท่านั้นในการขยายเชื้อ สองตัวนี้สลับอาหารกันไม่ได้เด็ดขาด ย้ำอีกทีนะครับ สลับกันไม่ได้ มาต่อกันที่ยกที่ 2 ครับ เรื่องพลังพิเศษ ถ้าจะให้เปรียบเทียบง่ายๆให้เห็นภาพนะ จาวปลวกเนี่ยคือสายบู๊นักเจาะทะลวง ส่วน EM เนี่ยเป็นสาย ซัพพอร์ต นักเคลือบปรับสภาพ แค่ชื่อก็เห็นความต่างแล้วใช่ไหมครับ พลังของจาวปลวกนี่มันสุดยอดมากเลยนะครับ คือมันมีเอนไซม์พิเศษที่ย่อยของแข็งๆ อย่างเซลลูโลสได้ เซลลูโลสก็คือพวกเส้นใยในกิ่งไม้ ฟางข้าว ตอซังข้าวโพดอะไรพวกนี้แหละค่ะ ของที่ปกติย่อยยากๆ เนี่ย จาวปลวกจัดการได้สบายมาก แถมยังเป็นเหมือนหน่วยนำร่องให้รากพืชชอนไชไปได้ดีขึ้นด้วย ส่วน EM เขาจะถนัดอีกแบบหนึ่ง คือเก่งเรื่องปรับสภาพแวดล้อมโดยรวม ย่อยของนิ่มๆ อย่างเศษอาหารได้ดี แล้วก็เป็นเจ้าพ่อเรื่องกำจัดกลิ่นเลยครับ ใครทำปุ๋ยหมักแล้วเหม็นๆ เนี่ย EM ช่วยได้เยอะเลย เอาละครับ รู้จักทั้งคู่ดีแล้ว ตอนนี้ก็ถึงเวลาศึกตัดสิน คำถามที่ทุกคนอยากรู้ที่สุด แล้วตกลง สวนของเรา พืชของเรา ควรจะเลือกใช้ใครเป็นแชมเปี้ยน สำหรับสวนผลไม้ไม้ยืนต้นต่างๆ ผู้ชนะก็คือ จุลินทรีย์จาวปลวกครับ ชนะแบบขาดลอยเลยทำไมล่ะ เพราะว่าหัวใจของไม้ผลคือระบบรากที่ต้องแข็งแกร่ง อยู่ไปเป็น10 10 ปี ซึ่งจาวปลวกเนี่ยมีไมคอร์ไรซาที่เหมือนเป็นรากพิเศษ ช่วยให้ต้นไม้หากินเก่งขึ้นเยอะเลย และยังช่วยย่อยกิ่งไม้ใบไม้ที่ร่วงใต้ต้น ให้กลายเป็นปุ๋ยอีกด้วย งานแบบนี้ EM เขาไม่ถนัดครับ แล้วถ้าเป็นพืชไร่อย่างนาข้าว ไร่อ้อย ไร่ข้าวโพดล่ะ ในช่วงเตรียมดินนะครับ ผู้ชนะยังคงเป็นคนเดิม จุลินทรีย์จาวปลวกอีกแล้วครับ เหตุผลก็ง่ายๆเลย เพราะพืชไร่จะมีของแข็งๆที่ย่อยยากทิ้งไว้เยอะมาก อย่างตอซังข้าวเนี่ย ตัวดีเลย จาวปลวกเกิดมาเพื่อสิ่งนี้เลยครับ มันจะเข้าไปย่อยสลายของพวกนี้ให้กลายเป็นปุ๋ยชั้นดีในดิน ช่วยลดการเผาไปได้เยอะ แล้วดินก็จะร่วนซุยขึ้นมาทันตาเห็น แต่ถ้าเป็นแปลงผักสวนครัวเล็กๆ พืชล้มลุกอายุสั้นล่ะ สถานการณ์เปลี่ยนแล้วครับ แชมเปี้ยนในเวทีนี้คือ EM ทำไมถึงเป็น EM ก็เพราะว่าผักพวกนี้โตไว ต้องการปุ๋ยแบบด่วนๆ ซึ่ง EM เนี่ยเก่งมากเรื่องการปลดปล่อยธาตุอาหารเร็วๆ ให้พืชเอาไปใช้ได้เลย เหมาะสุดๆ กับการทำปุ๋ยหมักน้ำหมัก แล้วยังช่วยคุมกลิ่น แถมบางสูตรยังเอาไปช่วยไล่แมลงได้อีก ครบเครื่องเรื่องผักสวนครัวเลยครับ
โอเคครับ เราเห็นแล้วว่าใครเก่งเรื่องอะไร แต่เดี๋ยวก่อน บางทีคำตอบที่ดีที่สุดอาจจะไม่ใช่การเลือกใคร แต่เป็นการถามว่าจะใช้ทั้งคู่ยังไงล่ะ ใช่แล้วครับ มันมีกลยุทธ์ขั้นเทพที่ใช้ประโยชน์จากทั้งสองตัวนี้พร้อมกันได้
สูตรมันง่ายๆ แบบนี้เลยครับ มีแค่ 2 สเต็ป สเต็ปแรก ใช้จาวปลวกเป็นหน่วยบุกเบิกตอนเตรียมดินเลยครับ ให้เขาจัดการย่อยสลายของแข็งๆ ระเบิดดินให้ร่วนซุย สร้างฐานทัพที่แข็งแกร่งไว้ก่อน พอมาสเต็ปที่ 2 ช่วงที่พืชกำลังโต ก็ส่ง EM ที่เป็นหน่วยสนับสนุนเข้าไปครับ คอยให้ปุ๋ยทางน้ำ บำรุงรักษา เสริมอาหารแบบเร่งด่วน มันคือการทำงานเป็นทีมเวิร์กที่สมบูรณ์แบบที่สุดเลยครับ
สุดท้ายแล้วนะครับ มันเลยไม่ใช่คำถามที่ว่าใครดีกว่ากันเลย แต่มันคือการมองว่าทั้งจาวปลวกและ EM เนี่ยเป็นเหมือนเครื่องมือคนละชิ้นในกล่องเครื่องมือของเรา การจะหยิบไขควงหรือค้อนมาใช้ มันก็ขึ้นอยู่กับว่าเรากำลังจะทำอะไรใช่ไหมครับ การเกษตรก็เหมือนกันเลย เลือกเครื่องมือให้ถูกกับงาน นั่นแหละครับคือหัวใจ
ทีนี้ก็ถึงเวลาลองกลับไปมองที่สวนที่ไร่ของเราเองแล้วล่ะครับ แล้วลองถามตัวเองดูว่าสำหรับพื้นที่ของเราแล้ว พลังแบบไหนกันแน่ที่จะเป็นคำตอบ